เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผโผ มันทำหัวผุบผุบโผโผ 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 เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา
What are you doing?
มันทำหัวผุบผุบโผโผ
มันลงไปในน้ำหรอ
มันทำหัวผุบผุบโผโผ
มุดลงไปในน้ำแล้ว
เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา
ไม่ยอมขึ้นมาแล้วลูก
สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุบผุบโผโผ มันทำหัวผุบผุบโผโผ